วางแผนการเงินอย่างมืออาชีพใน สอง นาที ทุกคนรู้ไหมครับว่าปัญหาทางการเงินที่คนส่วนใหญ่กำลังเผชิญอยู่คืออะไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขาดความรู้ด้านการเงิน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ขาดเงินทุน และ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กลัวการขาดทุน แล้วเราควรเริ่มต้นวางแผนการเงินอย่างไรดีล่ะ เราไปดูกันเลยครับ เราควรรู้จักแยก need and want ระวัง lifestyle inflation รายได้เพิ่มแต่ไม่มีเงินเก็บ เคลียร์หนี้ดอกเบี้ยสูง และเตรียมเงินฉุกเฉินก่อนลงทุน โดยตั้งเป้าหมายอย่าง SMART S Specific เป้าหมายชัดเจน M Measurable วัดผลได้ A Achievable สำเร็จได้จริง R Realistic สมเหตุสมผล และ T Time Bound มีกรอบเวลาแน่นอน ตัวอย่างง่ายๆนะครับ หากเพื่อนๆต้องการเก็บเงินไปเที่ยวญี่ปุ่น ห้าหมื่น บาทภายใน หนึ่ง ปี ให้เพื่อนๆเริ่มต้นออมเดือนละ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาททุกเดือนเป็นเวลา หนึ่ง ปีนะครับ หรือหากเพื่อนๆต้องการมีเงินเกษียณ สิบ ล้านบาทภายใน สามสิบ ปี ให้เพื่อนๆลงทุนผ่านกองทุนหุ้นเพียงเดือนละ หกพันเจ็ดร้อยสิบ บาท เท่านี้เพื่อนๆก็สามารถเกษียณภายใน สามสิบ ปีได้แล้วครับ โดยเราควรเข้าใจความเสี่ยงของการลงทุน ไม่ว่าจะเป็น High Risk High Return ผลตอบแทนสูง ความเสี่ยงก็สูง เช่นเดียวกัน ผลตอบแทนต่ำ ความเสี่ยงก็จะยิ่งต่ำตามไปด้วย ควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ และใช้กลยุทธ์ Asset Allocation เพื่อกระจายความเสี่ยง ทุกคนสามารถเริ่มต้นง่ายๆ โดยการเช็คตัวเองด้วยมือถือ SEC Check First เพื่อให้มั่นใจว่าการลงทุนปลอดภัย เพราะการลงทุนที่ดี เริ่มจากการวางแผนที่ใช่ ลงมือทำตั้งแต่วันนี้ แล้วอนาคตที่มั่นคงจะเป็นของคุณครับ ขอบคุณครับ